สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ หลายๆครั้งเลยที่เราตัดผมเนาะ เรามักจะเจอโจทย์นี้ โจทย์รักษาความยาว หรือว่าไม่เอาความยาวออกเยอะ หรือว่าเอาออกนิดเดียวนะคะ คำว่านิดเดียวของลูกค้า อันเนี้ยบางเคสงานเนี่ยต้องถามกันให้ละเอียดนะ เพราะว่าช่างเราหลายๆขั้นนะคะ เท่าที่ลูกค้าแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ลูกค้าบอกว่าตั้งใจไปให้ช่างเล็มปลายผม แค่เล็มปลายผม ตัดเสร็จแล้วออกไปเยอะมาก <laughs> อันนี้คือลูกค้าแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง พร้อมกับทำสีหน้าเซ็งๆนะคะทุกคน เพราะว่าคนที่เขาจะรักษาความยาวผม นั่นแปลว่าเขาอยากจะเลี้ยงผมยาวแล้วนะคะ แล้วบางท่านเนี่ยก็คือผมเขายาวช้ามาก บางคนปีหนึ่งคือได้นิดเดียวแบบนี้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคนที่ไปเจอประสบการณ์แบบนี้มา คือช่างเอาออกไปเยอะเนี่ยค่อนข้างที่ที่จะเซ็งหรือว่าอารมณ์เสียนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นช่างเราต้องพึงระวังให้ดีนะคะ ในกรณีที่เราเจอลูกค้าบอกว่าเอาออกนิดเดียวนะคะ แค่เล็มปลายผมนะคะเนี่ยเราต้องระมัดระวังอย่าเอาของเขาออกไปเยอะนะคะ เพราะว่าวิธีการเล็มปลายผมเนี่ยมีหลายวิธีมากๆเลยที่เราจะรักษาความยาวเนาะ วันนี้ช่างขวัญนำเทคนิคการลดเนื้อผมนะคะ จากคอร์สเรียนออนไลน์ของช่างขวัญมาฝากทุกคนเนาะ ก็สามารถดูตามในคลิปนี้ได้ ซึ่งในคอร์สอะช่างขวัญจะบอกถึงวิธีการลงกรรไกร วิธีการจังหวะในการลงเทคนิคตัวนี้ ซึ่งเทคนิคตัวนี้ถ้าเราฝึกฝนได้เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับทุกๆทรงได้เลย แล้วสามารถลดเนื้อผมได้ในทุกๆส่วนในศีรษะนะคะ โดยที่ผมไม่หายไปเยอะ เพราะว่ามันอยู่ที่จังหวะมือที่เราลง อยู่ที่น้ำหนักมือที่เราลงนะคะ และสิ่งสำคัญกรรไกรจะต้องคมนะคะ กรรไกรที่เราใช้ลงเทคนิคจะต้องคมนะ วันนี้ช่างขวัญก็ได้โจทย์ให้รักษาความยาวไม่เอาออกไปเยอะนะคะ แล้วก็ให้ลดเนื้อผม เพราะว่าผมของลูกค้าค่อนข้างที่จะหนานะคะเนาะก็ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้วิธีการตัดง่ายๆเลยที่ค่อนข้างทำได้ไวก็คือเราสามารถเซตทรงเซตทรงเสร็จแล้วแล้วค่อยมาตัดได้เลยนะคะ ในกรณีว่าลูกค้าไม่เปลี่ยนทรงรักษาความยาวแค่เล็มปลายผมแบบนี้เนาะก็คือเซตทรงเสร็จแล้วค่อยมาตัดได้นะคะ ก็สามารถดูเทคนิคที่ช่างขวัญแชร์ไว้ได้ เพราะว่าคลิปนี้ช่างขวัญไม่เร่งความเร็ว สามารถดูตามแล้วก็สามารถเอาไปฝึกฝนได้นะคะ เพียงแต่ว่าวิธีการลงกรรไกรกับจังหวะ อันนี้ช่างขวัญต้องขออ่าเก็บไว้แล้วก็ไปเจอกันในคอร์สนะคะ เพราะว่าสิ่งสำคัญรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในคอร์สเรียน เพราะว่าถ้าอธิบายคือมันนาน <laughs> มันเยอะค่ะทุกคนเนาะ ต้องลงยังไง ต้องอ่าวางหวียังไง ต้องเลื่อนยังไง ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเทคนิคนั่นเองอ่าเพราะว่ามันเป็นเทคนิคสำคัญนะคะทุกคน สิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ในคอร์สเยอะเลยนะ หลายเทคนิคหลายตัวนะคะ ตัดผมออกมาเป็นท่อน แก้ไม่เป็นนะคะ วิธีแก้ก็อยู่ในคอร์สเรียนของช่างขวัญนะคะ มีครบนะคะ ก็สามารถดูตามในคลิปไปได้ ถ้าใครที่ฝึกฝนจากในคลิปก็ดูช้าๆ แล้วก็ค่อยๆฝึกฝนทำไปนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ เราทำออกมาแล้วเนี่ย ความยาวผมไม่หายเลยนะ เพราะว่าเราลด เนื้อผมส่วนกลางนั่นเองนะคะ สังเกตดูได้จากในคลิป ข้างที่ตัดแล้วกับข้างที่ไม่ตัด เวลาดูด้วยสายตาเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลย เหมือนไม่ได้ตัดเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่ลูกค้าก้มดูที่พื้นเนี่ย ผมก็จะลงมาเยอะมากๆนะคะ ตัดเสร็จแล้วลูกค้าก็จะบอกว่ารู้สึกเบาหัว อ่า ในกรณีที่ลูกค้าผมหนานะคะ สังเกตได้เนาะ เห็นไหม ข้างที่ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะดูละมุนขึ้นนะคะ ดูซอฟต์ขึ้นนะคะ ดูผมแบบว่า อ่า เราดูด้วยสายตาเนี่ย ความยาวยังเท่าเดิมเลยนะคะทุกคน แต่เวลาที่เราใช้หวีหวีเนี่ย ผมมันก็จะหวีลื่นง่าย เขาเรียกว่าหวีง่ายขึ้นเยอะเลยสำหรับคนที่ผมหนาเนาะ เพราะฉะนั้นเทคนิคนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับเวลาที่เราเจอเคสงานที่ผมหนาถึงหนามากๆนะคะ ขวัญก็จะใช้เทคนิคนี้เป็นประจำนะคะ ก็คือเซ็ตผมให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็มาลดเนื้อผมทุกชั้นผมนะคะทุกคน โดยเฉพาะเนื้อผมส่วนกลางนะคะ ถ้าเราได้โจทย์ที่ให้รักษาความยาวเนาะ ไม่เอาความยาวออกไปเยอะ หรือว่าแค่เล็มปลายผม แล้วให้เอาความหนาของผมออกนะคะ เทคนิคนี้คือตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะ ก็สามารถดูตามในคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลย อย่างทรงนี้เป็นทรง ตัว U นะคะ ตัว U ไม่สร้าง layer เนาะ ทรงนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความยาวของทรงประมาณนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วทรงผมประมาณนี้ลูกค้าจะชอบมัดผมนะคะทุกคน เพราะว่าความยาวประมาณนี้ เวลาที่รวบมัดแล้วมันจะสวยนะ โดยเฉพาะทรงตัว U นะคะ ที่ไม่สร้าง layer เนี่ยเวลารวบมัดผมขึ้นไปเนี่ย มันจะสวยเหมือนหางม้ามนๆ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ช่างขวัญทำช้าๆเนาะ เพื่อที่ทุกคนที่ใครที่มีพื้นฐานกรรไกรนะคะ ที่ใช้กรรไกรคล่องๆอยู่แล้ว ก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะคะ แต่สำหรับใครที่กรรไกรยังไม่คล่อง หรือว่าสนใจที่เราอยากจะเรียนเพิ่มเติม ก็สามารถทักแชทหาช่างขวัญได้นะคะ เป็นคอร์สเรียนที่อยู่ในกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็เรียนตลอดชีพนะคะ ลงทะเบียนแค่ครั้งเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ช่างขวัญเองก็กำลังทำคลิปอยู่นะคะ ซึ่งก็ลงคลิปเรื่อยๆนะคะ เป็นทรงแนวแฟชั่นเนาะ มีเวนดี้ มี wolf cut มีสไลด์ไล่ระดับสร้าง layer นะคะ ซึ่ง ทรงเหล่านี้เป็นเขาเรียกว่ารวมทรงแฟชั่นในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้เนาะ ส่วนทรงมาตรฐานช่างขวัญก็คือสอนไว้ แปด ทรงมาตรฐานนะคะ ทรงตัว V ตัว U นะคะ ทรงบ๊อบต่างๆ ทรงทวิตกี้นะคะ ซึ่งถ้าเรารู้พื้นฐานของทรงนะคะ ถ้าเราแน่นพื้นฐานเนี่ย พอเป็นทรงแฟชั่นเนี่ย ก็คือการสร้าง layer เนาะ อ่า layer ในปัจจุบันเนี่ยคือทรงแฟชั่นต่างๆนะคะ ถ้าพื้นฐานเราสวยปุ๊บนะคะ แล้วเรารู้วิธีการสร้าง layer นะคะ ไม่ยากนะทุกคน เสร็จแล้วช่างขวัญก็มาบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วงนะคะ ให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้ามีเนื้อผมที่ อ่า หนาฟูนิด ฟูหน่อย อ่า <laughs> หรือว่าหนาหรือว่าฟูเล็กน้อยนั่นเองนะคะ เราก็ใส่เซรั่มบำรุงเนาะ เสร็จแล้วความยาวประมาณนี้เวลารวบมัดจะสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่างขวัญได้สอบถามแล้ว ลูกค้าบอกว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ปล่อยผมค่ะ ส่วนมากจะมัดผมเป็นประจำแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทรงนี้ก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆที่ชอบรวบมัดผม เพราะว่ามันมัดขึ้นไปได้หมดเลยเห็นไหมคะเนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ยเวลารวบมัดมันจะสวยนะคะทุกคน เพราะว่าคนที่มีเนื้อผมหนาๆเนี่ยเวลาเขามัดผมขึ้นไปเนี่ย สวยนะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปของช่างขวัญเนาะ รวมไปถึงเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านเลยที่กด อ่ากดแชร์คลิปของช่างขวัญต้องขอบคุณมากๆ ขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ